อบ่เห็นลายเนานะอ้สโลสโลว้าวยโตยานร่มขนาดเลย Yeah, I did. I think. Oh, how could I Oh, it's video. video. Yeah, video for us, okay? You don't even have it. feel cold. I not It's not. It's I didn't feel nothing. Just normal. You are No I'll fine. we're making videos.

เอาโยโฟนกันตโออออันนี้ย่งานเอเดี๋ยวโอ้ยหนาวนาวหนอันนี้ยวงานมานอนแต่วันนี่ประทนเมือบืนพนัเจังสีมืออ้ยแดดออกเลยงามเนาะ พี่เจ้าฝนโอเคทายว้ก้อนมันงามนี่นะสิปเอสปีเราวม่เคยเห็นสโน่นี่พี่ชอบพันซิมันก็ล่องล่องกันล่องร่องร้ายกานี้แต่ว่ามันบนน้ำอันนี้มันนามันมันมีฝนแล้วก็มีมีซโน่มีสลีดมันแก้มกันมันน้ำเข้าไปหอดกกระเดียวเพื่อนเพื่อนประเจาชนร้ายพันอบรัวบัวน้ำไฟบัวมากบัวมีข่ากินบัวมี